ก็สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้ก็พาลงทุ่งครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ติดภูเขาภูลังคานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาใส่เบ็ดครับวันนี้ พบเจอกับช่องพรานผึ้งบ้านนอกครับ มากับเหยื่อลูกปลาหมอครับวันนี้ ลูกปลาหมอก็จะประมาณนี้ครับ ไซส์เท่านี้ครับ เดี๋ยวจะเกาะให้ดูตัวหนึ่งครับแล้วก็ใส่ให้ดูว่าใส่ประมาณไหนครับผม ก็ เบ็ดผม เอามาร้อยคันครับร้อยหลังครับนี่ครับ เบ็ดยาวร้อยยี่สิบเซนครับก็ ตะขอที่ใช้ก็ ใช้ของฉลามดำครับ เบอร์สิบห้าครับผม สาย พี อี สามสิบปอนด์ครับ เบ็ดก็ทำเองครับ ไม่แข็งมากครับเอาอ่อนๆครับปลาจึงอยู่ดีครับ ก็ใน สองสาม วันนี้ก็ผมก็ใส่ทุกวันครับพยายามจะถ่ายคลิปอัพลงช่องครับ แต่ว่าอุปสรรคก็คือครับ ฟ้าฝนครับ ถ่ายได้แค่ต้นคลิปครับแล้วก็ ตอนไปดูเบ็ดรอบแรกก็ไม่ได้ถ่ายครับฝนลงครับ ก็ได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างก็เลยไม่ได้ตัดลงครับผม วันนี้ก็ ตกไปปล่อยครับหวังว่าฟ้าฝนจะเป็นใจให้ ได้ใส่เบ็ดแล้วก็ถ่ายคลิปครับ หมายก็ เป็นหมายทุ่งนากว้างๆครับ ตรงนั้นก็จะเป็นคลองน้ำครับแล้วก็ ตรงแถบนี้ก็ จะเป็นร่องน้ำครับปลามันก็จะลงมาตามร่องน้ำครับ อันนี้ก็เป็นคลองครับ คลองที่เขาอนุรักษ์ไว้ไม่ให้ ลงปลาครับปลาก็จะออกมา แถวทุ่งนานี้ครับตามทุกปีครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับแต่ก็ ถ้าฝนไม่ตกยังไงเหยื่อลูกปลาหมอนี่ก็ไม่น่าพลาดครับผม ก็น่าจะได้ตัวไปกินครับ ก็ฝากติดตามรับชมผลงานเลยครับ ไปครับหาหมายแล้วก็ใส่กันครับผม หมายผมก็จะใส่ประมาณ ตรงนั้นเป็น ห้วยเป็นคลองใช่ไหมครับ ไปแบบนั้นครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นต้นยูคาต้นไม้ห่างก็เป็นลำคลองครับ ผมก็จะใส่แบบว่าไม่ใช่ที่ลุ่มนะครับ ถ้า เวลาน้ำหลากนี่ครับเราก็ไม่ใส่ที่ลุ่มครับ ผมจะใช้สูตรนี้เป็นประจำครับใคร ที่หัดใส่เบ็ดใหม่ๆหรือ ใส่เป็นแล้วก็ลองเอาสูตรผมไปดูครับ ที่ลุ่มที่มันมีน้ำท่วมคันนา ที่น้ำไหลครับปลามีครับ แต่ว่าหนึ่งครับ ใส่ยากครับ แล้วก็สองครับ ปลาก็ส่วนมากครับถ้าน้ำหลากครับ ปลาก็จะขึ้นไปที่ดอนครับ น้ำสุดไหนปลาก็จะอยู่สุดนั่นครับส่วนมากนะครับผมจะใส่ที่ น้ำขึ้นสุดครับ แล้วก็ ดูหมายที่ มันมีน้ำตลอดคันนาด้วยครับ หมายไม่รกมากครับ ถ้ารกมากเราก็แหวกยากครับนี่ครับ แบบนี้ครับเราก็ใช้ไม้แหวก หญ้านิดๆครับเพื่อไม่ให้ปลาไปเกาะครับผม ผมจะเริ่มใส่จากตรงนี้ครับไปครับอาจจะ ตรงนั้นเป็นที่ลุ่มครับผมจะไม่ใส่ครับผมจะใส่ประมาณกลางๆที่ลุ่มนี้ครับขึ้นไปประมาณนี้ครับ ตรงไหนเดินง่ายผมก็จะใส่ครับตรงที่ไหนที่น้ำท่วมคันนาผมก็จะไม่ค่อยเดินใส่ครับ ปลาก็จะอยู่ที่ ดอนๆมากกว่าครับช่วงนี้ครับ เพราะว่าน้ำหลากกับปลาขึ้น ไปหาขยายพันธุ์แล้วก็ไปหา สัตว์ กินที่ดอนๆนะครับไปหากิน ที่สูงครับตามสูตรผมครับก็ไม่รู้เพื่อนๆ ใส่แบบไหนกันบ้างครับให้คำแนะนำได้นะครับ ผมอาจจะเอาไปลองใส่ดูครับ แบบเพื่อนๆอ่านหมายแบบไหนครับผมก็ประมาณนี้ครับ ทุ่งนา กว้างใหญ่มีลำห้วยสองข้างครับ แล้วก็ส่วนมากปลาก็จะออกมาอยู่แถวๆนี้เป็นประจำทุกปีครับผม ไปครับ เดี๋ยวขอ อนุญาตใส่เบ็ดกันครับ นี่ครับการเสียบเหยื่อครับก็เสียบประมาณนี้ครับเนี่ย ให้ทะลุไปฝั่งนี้ครับ ปลาก็จะลอยอยู่ประมาณนี้ครับ ให้ท้อง เขาติดน้ำมาถึง คันเบ็ดนี้ครับถ้าจมมากปลาก็ตายครับผม ใส่ครับ ผมก็ ใช้ไม้แหวก ประมาณนี้ครับไม่ให้ปลาไปเกาะกับ เศษสวะหรือใบข้าวครับผม ครับไปดูครับ นี่ครับ ใส่ไว้ประมาณนี้ครับ เขาก็ลอยอยู่ประมาณนี้แล้วครับผม โอเคครับขออนุญาตใส่เบ็ดครับไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกหลังนะครับ เอาไว้ถ่ายอีกที ตอนได้ปลาหรือว่ามายามตมรอดน้ำดำตอนรอบค่ำรอบแรกครับผม ฝากติดตามและชมผลงานด้วยครับ ชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆครับผม หลังฝนตกก็จะมี หมอกควันครับ สวยงามครับผม ยามแรงครับ ดวงอาทิตย์ก็ตกฝั่งนี้ครับ ไปครับใส่เบ็ดกันครับผมเดี๋ยวค่ำก่อนครับ ก็หลังนี้ติดปลาครับ หลังแรกเลยครับ รอบยามผมนี่ครับ ตั้งกล้องครับแป๊บนึงครับ ไปครับดูปลากันครับผม ปลาช่อนตัวสวยๆครับผมแต้มแรกครับผม ขอปลดปลากันครับ อีกแต้มหนึ่งครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับนี่ครับ ช่อนเล็กครับ โอเคครับสองแต้มแล้วครับไปกันต่อครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ ติดใหม่ๆครับผม ปลาช่อนไซส์สวยๆครับเท่าด้ามมีดครับผม แต้มสามมาแล้วครับ โอเคครับปลดครับ ก็ มองไปครับหลังถัดไปครับ หลังถัดมาครับ คันจมเหมือนกันครับนี่ครับ หัวปักเลยครับ ดูแป๊บครับว่ามีตัวหรือเปล่าครับ ไซส์เดิมครับ หลังนี้เมื่อเย็นก็ติดไปตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวที่ห้าแล้วครับผมไปกันต่อครับผม นี่ดูหมูๆครับ ขอเช็คดูก่อนครับ ว่ามีตัวมีมีครับนี่ครับ ดิ้นอยู่ครับโอเคครับเอาขึ้นมาดูครับผม ปลาไซส์เดิมครับนี่ครับ สวยๆครับผม โอเคครับตัวที่เท่าไหร่แล้วครับตัวที่หกแล้วครับ ยามเบ็ดมาแค่ สิบคันนิดๆครับสิบเอ็ดสิบสองคันนี้แหละครับ หมานครับคืนนี้ครับผม อุปสรรคมาอีกแล้วครับฝนตกครับนี่ครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายเป็นบางช็อตนะครับถ้าฝนแรงครับ โอเคครับปลดปลาแล้วไปกันต่อครับผมใส่เหยื่อหลังนี้อยู่ครับที่ได้ปลาเมื่อกี้ครับ หลังถัดไป ดิ้นครับมีตัวครับผม อู้ใสสวยครับนี่ครับ ปลาครับ โอเคครับ เอาขึ้นน้ำมันครับผม มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับผม เหมือน ห้าหลังครับติดสี่ตัวครับเว้นหลังหนึ่งครับ นี่ครับใสสวยกว่าเพื่อนครับก็ใหญ่กว่าเขานิดๆครับ โอเคครับตัวที่เท่าไหร่แล้วครับผม น่าจะ ตัวที่หกครับผม โอเคครับปลดแล้วไปกันต่อครับผมติดปลาครับหลังนี้ครับมองดูขาวๆครับ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับไซส์เล็กครับ โอเคครับตัวที่เจ็ดครับผม ไปกันต่อครับนี่ครับ นี่ตัวตัวครับผม ก็ไซส์เดิมครับ ตัวที่แปดแล้วครับผม นับผิดนับถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับปลดแล้วก็ไปกันต่อครับผม อีกหนึ่งตัวครับไซส์เดียวกันครับผม ครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับตัวที่แปดแล้วครับผม อีกหนึ่งตัวครับเล็กๆครับ นี่ครับ โอเคครับ ตัวที่เก้าหรือตัวที่สิบก็ไม่รู้ครับน่าจะประมาณเก้าตัวสิบตัวนี่แหละครับผมนับผิดนับถูกแล้วครับผม โอเคครับไปกันต่อครับผมก็มีตัวครับใสสวยอยู่ครับเนี่ยครับ โค้งเลยครับ พันหญ้าตรงนี้ครับเดี๋ยวผม ปลดขึ้นมาให้ดูครับผม นี่ครับ ก็ใสสวยอยู่ครับผม โอเคครับ ผมนับปลาดูเมื่อกี้ครับสิบเอ็ดตัวอันนี้ตัวที่สิบสองครับผม เบ็ดยังไม่ครึ่งเลยครับ เดี๋ยวยาวไปครับคืนนี้ครับ หมานครับผม น้ำเลยครับหลังนี้ครับนี่ครับ ตัวสวยอยู่ครับเดี๋ยวขึ้นมาดูครับผม ก็ใสเดิมๆครับ เท่าดำมีดครับ ตัวที่สิบสามสิบสี่แล้วครับผม สิบสี่ครับ โอเคครับไปกันต่อครับผม ตัดกันมาก็มีตัวครับ ขึ้นมาดูครับผม อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับ ใสเท่ากันเลยครับผม นี่ครับ สาย พี อี ครับ กับตะขอฉลามดำเบอร์สิบห้าครับ ผมใช้สิบห้ากับสิบหกครับผม อย่างละครึ่งครับผม โอเคครับไปกันต่อครับตัวที่สิบห้าครับผม หลังผ่านมาเมื่อกี้ครับ หลุดครับแต่หลังนี้มีมีตัวครับ ยกขึ้นมาดูครับผม ใสเดิมครับผม อ้าวหลุดพอดีครับ <laughs> นี่ครับ ตัวที่สิบหกครับผม ไปกันต่อครับผมโค้งครับ ยกขึ้นไปดูครับผม มีตัวครับเดี๋ยวผมขอปลดก่อนครับแป๊บนึงครับ ได้แล้วครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่สิบเจ็ดครับผม นับถูกหรือนับผิดไม่รู้ครับสับสนแล้วครับผมไซส์เดิมครับ โอเคครับไปกันต่อครับผม โดนตัวอีกแล้วครับ ติดครับเดี๋ยวผมขอลงไปปลดก่อนครับ ครับตัวปลาครับ นี่ครับได้ขึ้นมาแล้วครับ ตัวที่เท่าไหร่เราไม่รู้ครับผมนับสิบแปดแล้วกันครับผม สิบเก้าครับ สิบแปดสิบเก้านี่แหละครับผม สวยๆครับ ใสเดิมครับไปกันต่อครับผม ก็นับผิดนับถูกก็ขออภัยครับเดี๋ยวไป นับอีกทีตอน ไปที่พักแล้วกันครับผม ผมก็เริ่มจะมีปัญหากับเหยื่อครับ ลูกปลาผมเหลือสักประมาณ สามสิบนี่แหละครับอาจจะไม่ถึงสามสิบครับ แล้วเบ็ดผมก็น่าจะเหลืออีกห้าสิบ ยำบึ้งที่ครึ่งเดียวครับได้ปลาเกือบยี่สิบตัวแล้วครับ ผมต้องไป ยามโต่งครับที่ทำไว้ครับไปเอา ลูกปลาหมออีกครับผม โอเคครับ ถึงไหนก็ถึงนั่นครับเดี๋ยวก็ ค่อยมายามอีกรอบครับผม หนึ่งตัวครับ ติดนานจนไม่มีแรงขยับแล้วครับผม ตัวที่ยี่สิบครับผม ปลดครับ นี่ก็ติดครับ ไซส์เดิมครับผม ตัวยี่สิบเอ็ดครับผม ปลดครับแล้วก็ไปกันต่อครับผมอีกหนึ่งตัวครับผม ไซส์เดิมครับสวยๆครับผม ตัวที่ยี่สิบสองแล้วครับผม โอเคครับปลดใส่ตะข้องครับแล้วก็ไปกันต่อครับ ตายครับคันจมเลยครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่แล้วตายครับคันมันจมลงไปติดกับหญ้าข้างล่างครับผม ไปครับไปกันต่อครับผมตัวที่ยี่สิบสามครับตัวครับหลังนี้ครับ นะครับกระตุกตึ๊บๆอยู่ครับ ปลดขึ้นมาดูครับผม ไซส์เดิมครับ ตัวที่ยี่สิบ ยี่สิบสามครับยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่นะครับผม ผมนับยี่สิบสี่แล้วกันครับผมโอเคครับไปกันต่อครับ ตัวที่ยี่สิบห้ามาแล้วครับผม ไซส์สวยครับเท่าเดิมครับ นี่ครับ โอเคครับไปกันต่อครับผม ครับ เสียงดิ้นครับผมว่าแล้วครับ หลังนี้ตัวใช้ได้ครับ ยังไม่ตายครับ ตัวสวยครับตัวสวยครับ โอ้โหนี่ครับ ใช้สามทีขีดครับผม ตัวใหญ่ครับ นี่ครับประมาณสามนิ้วครับ โอเคครับตัวยี่สิบเจ็ดครับผมไปกันต่อครับ ลุ้นให้ถึงสามสิบตัวครับรอบแรกครับผม ครับปลาช่อนเล็กครับ ตัวที่ยี่สิบแปดครับผม เหยื่อของเราหมดแล้วครับ เหลืออีกประมาณสิบหลังครับ ก็จะไปหาเหยื่อครับผม อีกหนึ่งตัวครับ เอ้า หาย หลุดครับโอ้ย ติดกอหญ้าครับแล้วหลุด จะได้ครับผม กำลังจะนับตัวยี่สิบเก้าครับผมโอเคครับไปกันต่อครับ เดี๋ยวห้าหกคันนี้แหละครับ ตัวครับจะได้นับยี่สิบเก้าหรือเปล่าครับ ช่อนเล็กครับ นี่ครับตัวยี่สิบเก้าครับผม โอเคครับเหลืออีกสองหลังครับ ลุ้นกันครับว่าจะได้อีกสักตัวหรือเปล่าครับผม คันเมื่อกี้หลุดครับแต่คันนี้อยู่ครับนี่ครับตัวปลา เอาขึ้นมาดูครับ นะครับ ใช้ เดิมๆครับ ตัวที่สามสิบครับหลังสุดท้ายพอดีครับผม สมบูรณ์แบบครับ ผมเอาไว้ที่ นาไปครึ่งหนึ่งแล้วครับสิบกว่าตัวครับ แล้วก็อยู่ในนี้ครับมาดูปลาที่ได้ครับ ก็ อยู่นี่ประมาณยี่สิบตัวครับ เกือบยี่สิบตัวครับ เยอะพอสมควรครับ หนักมากครับเนี่ยครับ โอเคครับไปหาเหยื่อครับเดี๋ยวขังปลาไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวกลับมาดูอีกครับผม รอบแรกสามสิบครับมันหมันครับผมวันนี้ ติดครับ กำลังจะไปเอาเหยื่อปลาครับเสียงปลาติดแล้วก็เดินมาดู ใสสวยครับ นี่ครับโอ้มันหมันครับตัวที่สามเอ็ดครับผม ไปครับไปเอาเหยื่อดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมายามรอบสองครับผม ก็รอบสองครับติดอีกหนึ่งตัวครับตัวแรกครับรอบสอง ใสสวยครับ ก็ได้ปลามาไม่เยอะครับ นี่ครับก็ มีปลาขยงแล้วก็ ปลากระดีปลาหมอครับก็ได้ปลาอะไรก็ใส่ปลานั้นนะครับลองดูครับผม ไม่มีเหยื่อก็จะให้ทำไงครับ ใส่ ดูรอบนี้ แค่เหยื่อหมดก็ ขอตัว นอนแล้วครับผมโอเคครับ ปลดปลาครับ ที่สองของรอบ ที่สองครับผม เห็น เวียนกินเหยื่ออยู่สองสามรอบครับ รอบนี้ติดแล้วครับผม ตัวเท่าเดิมครับ ปลดเสียหมวงครับผมนี่ติดปลาครับนี่ครับ เข้าป่าหญ้าเลยครับเดี๋ยวขึ้นมาดูครับผม งามครับ รุ่นสามตัวโลสี่ตัวโลครับผม ตัวที่สามครับ ของรอบสองครับผม ครับ นี่ครับ ดึงโค้งเลยครับ เกี่ยวยากครับ ใสสวยครับผม ตัวที่สี่ของรอบสองครับมาแล้วครับ ไปกันต่อครับผมตัวครับฝั่งนี้ติดดีครับ ตัวที่ห้าครับ นี่ครับผม ปลดเสียข้องครับ ปลดเสียหมวงบ้านแล้วนะครับ ไปกันต่อครับผมตัวที่ห้าแล้วครับรอบตัวแล้วครับผมตัวที่หกครับผม ของรอบสองครับ ช้อนเล็กครับนี่ครับ ใสสวยๆครับ ปลาเกี่ยวครับปลาบน โอเคครับไปกันต่อครับผมไม่เจอเลยครับนี่ครับ จมอยู่แบบนี้ครับ ไม่อยู่แน่นอนครับลักษณะนี้ครับ โอ้มีตัวครับมีตัวครับ ตายหรือยังครับ เดี๋ยวเขาปลดขึ้นมาดูครับผม ยังดิ้นอยู่ครับ รุ่น สี่ตัวโลสามตัวโลครับผม ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ หกเจ็ดตัวที่เจ็ดครับผมสำหรับรอบสองครับผมโอเคครับไปกันต่อครับ ปลาช่อนสวยๆครับผม โค้งเลยครับหลังนี้ แต่ตัวปลาอยู่นี่ครับผม นี่ครับ ขาวๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูครับผม มาแล้วครับตัวที่แปดครับผม ไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่ครับ นี่ครับ สวยๆครับผมไปกันต่อครับผม ปลาดึงครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูครับหลังนี้ครับ มาแล้วครับไซส์เดิมครับผม ไซส์รุ่นหกโตโลโตโลเจ็ดโตโลนี่แหละครับ ปลาไซส์ป่นครับ โอเคครับ แต้มที่เก้าแล้วครับผม ไปกันต่อครับผมหนึ่งแต้มครับผม แต้มที่สิบครับ ปลาช่อนเล็กครับ หมานอยู่ครับวันนี้ ไปกันต่อครับผม อีกหนึ่งตัวสวยๆครับผม สองรอบสองตัวครับหลังนี้ครับ ตัวสวยอยู่ครับ โอเคครับไปกันต่อครับผมอีกหนึ่งตัวครับผม ก่อนหน้านี้ก็ได้มาตัวหนึ่งครับ มันจะหลุดเลยเลยไม่ได้ถ่ายครับผม นี่ครับ ตัวที่สิบสองครับสำหรับรอบสองครับผม ไปกันต่อครับผมตัวครับตัวที่สิบสามครับของรอบสองครับผม โอเคครับปลดแล้วก็ไปกันต่อครับผม แต้มครับ แต้มสวยครับแต้มแต้มนี้ครับ รุ่นสี่ตัวโลครับ โอเคครับ ตัวที่สิบสี่แล้วครับไปกันต่อครับผม ตัวครับผม อ้าวหลุดครับ เออ หลุดต่อหน้าต่อตาแล้วครับผม มันคายเหยื่อครับมันเพิ่งกินครับผม เราประมาทครับ ไม่ได้ที่ตักมาครับผมไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับผมหนึ่งแต้มครับนี่ครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูครับผม รุ่นสามตัวโลครับ สวยงามครับไซส์นี้ ตัวที่สิบห้าครับของรอบสองครับผม ไปกันต่อครับของรอบสองครับผมก็ได้สิบห้าตัวครับ หลุดไปสองสามตัวครับผม ส่วนนี้รอบ รอบแรกครับที่ได้ครับ สามสิบตัวครับ รวมเป็น สองรอบก็สี่สิบห้าตัวครับก็รอลุ้นตอนเช้าครับผม นี่ก็ จะ ผูกเปแล้วก็นอนแล้วครับผมพักผ่อนแล้ว มันไม่มีเหยื่อครับก็อยากพยายามอีกสักรอบอยู่ครับ เอาไว้โอกาสหน้าครับหาเหยื่อดีๆก็มาซ้ำใหม่นี้ครับผม เอาไว้เจอกันตอนเช้าครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน สวยๆครับ ก็สวัสดียามเช้าครับผม รอบเก็บเบ็ดครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้มาสี่สิบกว่าตัวครับผม ก็ไปลุ้นตอนเช้าครับว่าจะได้กี่ตัวครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่กว่าๆครับ ก็ ตื่นเช้าหน่อยครับเพราะว่า เบ็ดเยอะครับ เก็บเสร็จก็ประมาณ หกโมงพอดีครับแล้วก็กลับบ้านครับผม กลับสายก็อายคนครับ มันเป็นนิสัยครับชอบตื่นเช้าครับผมไปครับไปลุ้นพร้อมกันครับผม ไซส์เดิมครับ ช่อนเล็กครับ โอเคครับเก็บแล้วก็ไปกันต่อครับผม สองครับผม เติมสวยครับ นี่ครับ โอเคครับ เก็บใส่ย่ามครับผมเอาย่ามมาใส่ครับตอนเช้าครับผม ไปกันต่อครับผมอีกแต้มสวยๆครับผม เดี๋ยว ตักขึ้นมาดูครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ ตายครับผมแต้มที่สี่ครับผม ไปกันต่อครับ เรียบร้อยครับผม ตายครับ แต้มที่ห้าครับผม หลังนี้น่าจะติดสามตัวครับ สามรอบสามตัวครับผม โอเคครับไปกันต่อครับผม ตายแล้วครับผม น่าจะฝนตกใส่แล้วก็ตายครับนี่ครับ ตอนเช้าครับ ก็เว้นไว้แค่สี่ชั่วโมงครับไม่น่าตาย แต้มที่หกครับ มันหมานครับเช้านี้ครับไปกันต่อครับผม คันเบ็ดโค้งมาถึงนี่เลยครับ รอยดิ้นเละบุดครับ จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ถ้าอยู่ก็ตายครับลักษณะนี้ ขึ้นมาดูครับ เหลือแค่ซากครับ น่าจะเป็นปลาช่อนใหญ่ครับอันนี้มันเป็น ปลาช่อนเล็กอีกทีครับที่เขากินแล้วก็ย่อยครับก็ติดอาหารที่ย่อยของเขา ปลาหลุดครับ น่าจะตัวใหญ่ครับ ติด ที่เราพักเลยครับเนี่ย โอเคครับผมไปกันต่อครับผม เตรียมครับผม หลุดพอดีครับ นี่ครับ ใส่ยำครับผม เบ็ดตรงนี้หายครับผม น่าจะลากไปแถวๆนี้ครับ เดี๋ยว ตามหาดูครับผมว่าจะเจอหรือเปล่า ครับแต่ว่าปลาไม่อยู่แล้วครับผม ปลาไปแล้วครับนี่ครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อผม ก็ลากเข้ามาไม่ไกลเท่าไหร่ครับนี่ครับ อีกหนึ่งตัวครับผม ใส่สวยพอสมควรครับเดี๋ยวตักขึ้นมาดูครับ มาแล้วครับตัวที่แปดของเช้านี้ครับผม ก็ตัวที่ลากเบ็ดเมื่อกี้ครับตะขอ ง้างนะครับ ก็น่าจะปลาไซส์ใหญ่ครับไซส์กิโลแน่นอนครับผม โอเคครับผมไปกันต่อครับมันๆครับ หลังถัดมาก็ติดกับ ไซส์ เล็กครับ นี่ครับตัวที่เก้าครับผม ตัวเมื่อกี้ ปลดไม่ได้นะครับ ต้องไปตัดเชือกครับก็เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนครับ กิน ลึกครับถึงเหงือกเลยครับ ล้วงเข้าไปไม่ถึงครับผม โอเคครับไปกันต่อครับผม อีกหนึ่งตัวครับไซส์ พอสวยๆครับ ตัวที่สิบเอ็ดของเช้านี้ครับผม ไปกันต่อครับผมเหลืออีกประมาณ สี่ห้าคันนี่แหละครับก็จะหมดแล้วครับ ก็เก็บเป็ดหมดแล้วครับ ชมผลงานครับ หงายท้องบ้างไม่หงายท้องบ้างครับ กินลึกก็ปวดยากก็ตายครับผม เดี๋ยวก็ไปทำปลาแดดเดียวครับ ก็ผลงานรวมๆก็ไปดูที่บ้านครับเดี๋ยวเท ใส่ชามกระมังให้ดูครับ นับคร่าวๆก็ได้ประมาณสี่สิบหกตัวครับผม ตัวเล็กก็ไม่ค่อยนับครับบางที โอเคครับ ไปรับชมผลงาน ที่บ้านครับเดี๋ยวเทใส่ชามให้ดูครับเก็บของก็กลับบ้านกันครับผม ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ มีข้อติขินหรือติชมยังไงก็คอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ไปครับผมกลับบ้านครับ เดี๋ยวมาชั่งปลากันครับชั่งรวมกันครับค่อยหักออกนะครับผม ก็น้ำหนักรวมที่ได้ครับ เจ็ดกิโลสี่ขีดครับผม เจ็ดกิโลสี่ขีดครับ ก็เดี๋ยวไปเทปลาแล้วก็ มาหัก น้ำหนักตัวนี้ครับผม ไปครับผลงาน คืนที่ผ่านมาครับผม ก็ปลาประมาณ รวมๆแล้วทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับ ไซส์นี้ก็มีครับ ไซส์นี้ก็มีครับผม ก็น่าจะประมาณสัก หกสิบตัวครับ ตอนอยู่ เถียงนาผมพูดผิดว่าสี่สี่สิบกว่า เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็สี่สิบกว่าแล้วครับตอนเช้าอีกได้อีกสิบกว่าตัวครับผม นี่ครับสวยงามครับผม ถ้าไซส์นี้หมดก็คงจะโอเคครับผม ส่วนตัวที่ตายผมก็จะคัดออกครับตัวไม่ตายผมก็จะขังไว้ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเป็นแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะพาไปปักเบ็ดตรงไหนครับใช้เหยื่ออะไรครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็เทปลาออกแล้วครับ ข้องไม้ไผ่ใหญ่ๆนี่ก็หนักสองกิโลครับผม ได้ เจ็ดโลสี่ เจ็ดโลสามเจ็ดโลสี่ก็ปลาก็อยู่ที่ประมาณห้าโลครับ ห้าโลสามครับ มันๆครับวันนี้ครับได้เยอะอยู่ครับผม